จะอาจเป็นแฟชั่นนะครับการทำเล็บไม่ได้ทำให้เขานิสัยแย่ลงหรือว่ายังไงเขาก็เป็นเขาอย่างนี้ เป็นไปตามช่วงวัยมากกว่า ตอนนี้วิ่งขึ้นไปไทยวีผมแล้ว สวัสดีครับหนึ่งพันสี่ร้อยห้าแล้วโอ้โหนอนดึกกันเหลือเกินนะ เฮ้ อันนี้ไม่ขึ้นอันนี้ขึ้นไหมแม่ครับในไลน์แม่ ปักหมุดน่ะ
ต้องรีก่อน
อะไรงั้นก็แย่เลยเพราะว่าคนที่เข้ามา เนี่ยมันปักหมุดไปแล้วเนี่ย ปักไปแล้วเด้อ
เล่นอะไรอ่ะ
ปักไปแล้วขึ้นแล้ว
เล่นไหน
ของแม่ขึ้นไหม
ไม่อะไรนั่น
ในเฟซ ทิกขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะทิกเข้าทีหลัง
ไม่แค่อยากลองดู ขึ้นแล้ว ขึ้นแบบชัดเจนเต็มแจ้ง
เปิดผลงานเพลงแรกก่อนเลยนะครับ เพลงอะไรล่ะ เพลงแรกเพลงอะไรดีครับผมนะ ขอได้เลยครับ โอ้แต่ในนี้มันยังไอ้นี่อยู่เลยอะ หนึ่งพันเป๊ะๆแต่ว่าในไลฟ์ตัวไลฟ์มันพันห้าละ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือด้วยเพลงแดงเอ่ยโทเอ๋ยน้องแดงของพี่รู้แล้วรู้แล้วรักข้ามกำแพง ที่โชว์เล็บดิแม่แม่เขาถามกันโชว์เล็บ
ห้องข้างอะไรเหรอ
ได้เลยโชว์ได้เลย
เนี่ย
นี่เป็น art art รูปอะไรดวงดาวพวกนี้
พระอาทิตย์กับดวงจันทร์
อืม ที่ทาเล็บดำเพราะว่าเวลาเล็บสกปรกเราจะได้ไม่ต้องตัด <laughs> ไม่ต้องขัด เป็นกลเม็ด เอาเพลงแรกก่อนทิกร้องก่อนเลยอกหักจากปากใต้ เอ้ยไม่ใช่อกหักคาเฟ่
กินอิ่มไหม
กินอิ่มก็ร้องเพลงได้หมดเลย
เอาเลยเหรอ
อะไร
รอดู อะไรอย่าง
อืม
ลืมแค่โต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลงเสียงของมาลัยรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น คุยกันถึงตีสองกว่า จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นยังอิงไม่หายมีน้องเคียงไกล ช่วยให้ใจคอยปัญหา จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายายามห่างใจยังควรหา อยากมาคาเฟ่ ทุกคืนคืนที่ไม่มาเขาว่าเก๊ของคนใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่ ของพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา ออบน้องไปเที่ยวกลางคืนทราบข่าวพี่ตรมสุดฝืน ไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแค่โต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ ที่มาคาเฟ่ คืนนี้ด้วยใจเงาเงา จิบเบียร์คนเดียวคอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้า ไม่มีมาลัยคล้องเจ้าเก๋ทิ้งเรานั่งเศร้า เดียวดาย
ใครเห็นเม้นต์กดหนึ่งนะจ๊ะคอมเมนต์ที่ปักหมุดเอาไว้นะครับฝากกดหนึ่งด้วยใครเห็นเม้นต์นะฮะ
เขาบอกไม่เห็นกัน
เห็นป่ะ
คืนพี่ไม่มา เขาว่าเก๋ควงคนใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่
ร้องมาก่อนเดี๋ยวมา
ของพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา ออบน้องไปเที่ยวกลางคืน ทราบข่าวสุดตรมสุดคืน ไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแหวกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ พี่มาคาเฟ่ คืนนี้ด้วยใจเงาเงา จิบเบียร์คนเดียวคอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้า ไม่มีมาลัยครองเจ้าเก๋ทิ้งเรานั่งเศร้า เดียวดาย
โอเค หิว อ๋อมีคนขอเพลงหิ้วกระเป๋าเยอะมากเลย เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า น้ำตาน้องเพน เก็บกระเป๋าครับ เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะบ้านเก่าดินแดนที่เราเกิดมา กุศลไม่พอขอไปตายเอาดาบหน้า ตายเสียอย่างนกกา ช่างมันเถิดนาชาตินี้ อีกสามวันขันมาเข้ามา กลัวน้ำตานองหน้า อยู่ไปเห็นท่าไม่ดี ตัดใจอำลาลาแล้วแก้วตาแฟนพี่ วิวาเสียเถิดคนดี ลืมพี่เถิดนานามน โลกหมุนให้ เรา พบกันชั่วครู่ชั่วคราว แต่เราไม่มีกุศล เพราะว่าชมตรูไม่ใช่เนื้อคู่คนจน สวรร เบื้องบนให้น้องเป็นของคน มี หิวกระเป๋าก้าวลงบันได เดินก้มหน้าร้องไห้ไม่รู้จะไปไหนดี ไม่มัวลังเลเดินขึ้นรถเมล์ทันที ตัดใจจากบ้านวันนี้ ไม่มีจุดหมายปลายทาง หิวกระเป๋าก้าวลงบันได เดินก้มหน้าร้องไห้ไม่รู้จะไปไหนดี ไม่มัวลังเลเดินขึ้นรถเมล์ทันที ตัดใจจากบ้านวันนี้ไม่มีจุดหมายปลายทาง แพทริกเข้ากล้องหน่อยครับแพทริกกำลังเขียนเพลงอยู่ครับเพราะว่าถึงคิวใครคิวมันแล้วกันเพราะว่าเอ่อค่อนข้างแคบนะ กำนันกำไน
เออ
เรื่องอะไรบ้างเนี่ย อ่าส่งข่าวทิดมั่นได้ได้ได้ เออถิกถิกร้องหนุ่มนารอนางนะเมื่อถึงเดือนเมษา ส่งข่าวทิดมั่นครับ ทิดเอ๋ยทิดมั่นคนสี่ประจันสุพรรณบุรี ได้ข่าวไปได้แฟนดีคิดถึงบางลีบ้างหรือเปล่านะ หญิงสาวบางลี คนนี้ ที่สุพรรณ ใจเอ๋ยใจของทิดมั่นมาตัดสัมพันธ์กันได้ลงคอ ลืมแล้วลืมสิ้นลืมที่อยู่กินลืมถิ่นสุพรรณ ไปหลงแม่สาวเมื องกาญใจของทิดมันไม่น่า เลยนอ คิดลืมแฟนเก่า ปล่อยสาวบางลี ให้รอ โหดร้ายเหลือเกินนะพ่อ หล่อเก่งจริงนอหนุ่มศรี ประจัน ลืมเมื่อวันเที่ยวงานวัดป่า เราสองสัญญา สาบานในโบสถ์ด้วยกัน ถึงวันเราแก่ จนเดินยอดแย่ยัดกัน เราสองจะไม่จากกันแล้วยายทิดมันลืมคำสัญญา
เสียงดนตรีดังไป
ทิดเอ๋ยทิดมันเมื่อไรจะกลับสุพรรณสักที ไปอยู่เมืองกาญบุรี คิดถึงบางลีบ้างหรือเปล่านา สาวชาวบางลีคนนี้นั่งกินน้ำตา นั่งร้องไห้อยู่ปลายนา เมื่อลอยคอยหา ทิดมา สุพรรณ เมื่อกี้เราคร่อมจังหวะเลย กำลังฟังอันนี้ไปด้วย มันรวน ลืมเมื่อวันเที่ยวงานวัดป่า เราสองสัญญา สาบานในโบสถ์ด้วย กัน ถึงวันเราแก่ จนเดินยะแย่ยัดกัน เราสองจะไม่จากกันแล้วยายทิดมันลืมคำสัญญา ทิดเอ๋ยทิดมันเมื่อไรจะกลับสุพรรณสักที ไปอยู่เมืองกาญบุรีคิดถึงบางลีบ้างหรือเปล่านา สาวชาวบางลี คนนี้นั่งกินน้ำตา นั่งร้องไห้อยู่ปลายนาเมื่อลอยคอยหา ทิดมา สุพรรณ ประมาณนี้ครับ มีอะไรบ้างโหเพลงเยอะเลย
อะไรนะ
เขาบอกว่าดนตรีดังไปนิดนึงอะ
ปรับลงแล้วมั้ง
แบบลงมาแล้วแล้วแต่เพลงด้วย อ่ะกำนายกำนายร้องคู่กัน เรือล่มในหนอง
อืมรู้ แต่อันเนี้ย ขออนุญาตส่วนตัวอันเนี้ย
ไหนแต่ส่วนตัวร้องเพลงไหน ที่ร้องช่างหัวใจเห็นร้องคนเดียว
เออแต่เราค่อย อ่าเพลงคู่แล้วก็เพื่อนร้องแล้วก็หนูร้อง ใช่